ณ moment นั้นเนี่ยครับเรายังไม่มีภาพถ่าย เรายังไม่มีอะไรที่สามารถบอกได้จริงๆว่าเราจับปลาได้ตัวใหญ่แค่ไหนจริงๆ
ศิลปะที่เกิดขึ้นจากงานเหล่านี้เมื่อจบไปปุ๊บเราก็สามารถนำมาบริโภคต่อได้ทำให้มันไม่เสียคุณค่าของมันไป
จริงๆแล้วความยั่งยืนผมมองว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติด้วยครับว่าเราอยากจะ preserve สิ่งเหล่านี้ไว้ให้ลูกหลานเราได้เห็น อยากจะให้เขาเห็นความสวยงามหรือความหลากหลายทางชีวภาพนี้ ซึ่งมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเกิดว่าตอนนี้เราไม่รีบรักษาเขาไว้ Gyotaku เนี่ยครับมีจุดเริ่มต้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้วครับในยุคสมัยของญี่ปุ่นโบราณครับตั้งแต่สมัยของไดเมียวและซามูไรครับผมทีนี้ณ moment นั้นเนี่ยครับเรายังไม่มีภาพถ่าย เรายังไม่มีอะไรที่สามารถบอกได้จริงๆว่าเราจับปลาได้ตัวใหญ่แค่ไหนจริงๆ ชาวประมงก็เลยนำหมึกปลาหมึกครับหรือว่าหมึกซูมิที่ว่าเขาใช้เขียนหนังสือนะณยุคนั้นนำมาทาบนตัวปลาแล้วเอากระดาษหรือผ้ากดลงไปครับเพื่อที่จะเอารูปกลับมาโชว์ว่าเฮ้อเราจับมาได้ตัวเท่านี้เลยนะอะไรเงี้ยครับหลังจากนั้นครับก็มีชนชั้นสูงของญี่ปุ่นครับออชอบในศาสตร์และศิลป์ของออการพิมพ์ปลามากๆช่วงยุคเมจิก็คือมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของ Gyotaku ครับเเกิดขึ้นมีงานศิลปะเกิดขึ้นมีเทคนิคมากมายเกิดขึ้นนะช่วงนั้นเรียกได้ว่าเป็นยุคทองของ Gyotaku เลยครับหลังจากนั้นญี่ปุ่นก็ทำงานศิลปะประเภทนี้มาตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมาครับจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ผมกับดินี่ตั้งใจที่จะทำร่วมกันในตอนแรกก็คือเราเห็นงาน Gyotaku มาก่อนครับจากที่อื่นแล้วเราก็รู้สึกว่าเอองานประเภทนี้มันมีคุณค่าแล้วมันก็สวยมากๆทีนี้เราก็เลยมีความที่อยากได้อยากมีอยากทำกันก่อนในตอนแรกไม่รู้เลยครับว่าทำยังไงเพราะว่าหาข้อมูลไม่ได้ทีนี้ผมกับดินนี่ก็เลยเออในช่วงแรกเนี่ยครับก็นัดกันอาทิตย์ละครั้งเพื่อที่เราจะมาทดลองเทคนิคกันทดลองสิ่งที่เราเจอมาในข้อมูลของอินเทอร์เน็ตกันว่ามันจริงไหมมันใช้ได้มากน้อยแค่ไหนเป็นเวลาเกือบหลายเดือนอยู่ครับก่อนที่เราจะรู้สึกว่างานมันเริ่มพอได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของชนิดปลาสปีชีส์ปลาที่เราจะพิมพ์ในวันนั้นเพราะว่าหนึ่งคือเราก็ต้องศึกษาเขาปลาแต่ละตัวทุกตัวไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเกรดของเขาไม่ว่าจะเป็นความชื้นสัมผัสในตัวเขาหรือว่าครีบของเขาท่าทางของเขาทุกตัวมีแบบของตัวเองทุกครั้งที่ปลามาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของว่าโอกาสณ moment นั้นปลาไม่ได้มาทุกวันเราไม่เคย request ที่จะได้ปลาตัวนั้นมามันจะมีอยู่สอง part ครับที่สำคัญที่สุดของ Gyotaku ก็จะคือหมึกที่เราใช้พิมพ์แล้วก็กระดาษที่เราใช้พิมพ์กระดาษตัวนี้เป็นกระดาษสาที่เรียกได้ว่าละเอียดที่สุดอันดับหนึ่งของโลกเหมือนกันแล้วก็ตัวหมึกซูมิที่ใช้เนี่ยครับก็ส่วนมากจะทำจากหนังปลาหรือว่าลูกสนที่มาจากธรรมชาตินำไปเผาจนเกิดเป็นคาร์บอนครับเรานำเอาคาร์บอนตัวนี้มาใช้ทีนี้ตัวนี้มันเป็นอะไรที่ edible ครับสามารถกินได้ทีนี้มันก็เลยส่งต่อเรื่องของความ sustain ว่าปลาทุกตัวที่เราพิมพ์เนี่ยครับเรานำไปล้างและทานต่อทั้งสิ้นครับผม งั้นกดตรงนี้นะเราเริ่มกัน ระวังครับจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยครับมันก็มีหลายแขนงมากๆที่มันเกี่ยวข้องกันหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เรานำหมึกมาทาเราต้องเป็นคนกำหนดน้ำหนักทั้งสิ้นครับผมทีนี้ภาพที่ออกมาเนี่ยครับความสูงต่ำความนูนหรือมิติของตัวปลาเนี่ยครับมันจะต้องถูกคิดมาก่อนทั้งหมดครับผมแล้วก่อนหน้านั้นทั้งหมดเราต้องไปศึกษามาด้วยว่าปลาตัวนั้นในธรรมชาติเขาอยู่ยังไงรูปทรงและท่าทางของเขาเป็นยังไงตอนที่เราทำงานเนี่ยครับเราเอาอุปกรณ์ที่เราคิดว่าดีที่สุดหามาอย่างยากลำบากที่สุดเพื่อที่ว่าจะนำมาให้ได้ภาพที่มีคุณค่ามากที่สุดส่งต่อความเป็นตัวเขาได้ดีที่สุด
ศิลปะที่เกิดขึ้นจากงานเหล่านี้เมื่อจบไปปุ๊บเราก็สามารถนำมาบริโภคต่อได้ทำให้มันไม่เสียคุณค่าของมันไป
ด้วยความที่วัสดุของพวกเราเป็นธรรมชาติ คือเราไม่ได้จะทำให้มันดีขึ้น แต่แค่อยากให้มันแย่ลง ไม่อยากให้แบบการแสดงออก impression ของเรามันส่งผลต่อโลกอะไรอย่างเงี้ย มันควรจะแบบว่าทำยังไงก็ได้โดยไม่ส่งผล
ผมมองว่าศิลปะเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทุกคนเข้าถึงได้และเข้าใจง่ายมันเหมือนเพลงครับเพลงคุณฟังไม่ออกแต่คุณเข้าใจท่วงทำนองได้คุณอยากให้สิ่งเหล่านี้หายไปจากสังคมไหมถ้าไม่อยากให้มันหายไปจากสังคมเราต้องทำอะไรกันบ้าง
จริงๆแล้วหลังจากเรามีโอกาสได้พิมพ์ปลามาเนี่ยครับเอ่อเราพบเจอสปีชีส์หลายสปีชีส์มากๆที่เราไม่เคยมีโอกาสได้เห็นมาก่อนในชีวิตเราแล้วเรารู้ว่ามันมาจากประเทศเราผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะไม่ทราบว่าสิ่งนี้อยู่ในทะเลบ้านเราจริงๆเราก็เลยมองว่าตรงเนี้ยมันเอ่อส่งต่อในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องของการตระหนักรู้ว่าบ้านเรามีความหลากหลายมากเท่านั้นครับทีนี้มันก็เลยทุกคนก็ควรจะรักษาเขาไว้ครับจริงๆแล้วครับในเชิงของศิลปะเนี่ยครับมัน Lemon Butter ยังพัฒนาต่อได้อีกเยอะมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสปีชีส์ที่เราจะได้รับในอนาคตทีนี้ถ้าเกิดว่าในอนาคตศาสตร์ของ Gyotaku เนี่ยครับได้รับการรับรู้จากคนมากขึ้นมีคนสนใจเรื่องนี้มากขึ้นผมเชื่อว่ามันก็อาจจะถือว่าเป็น goal ที่ดีสำหรับพวกผมครับจริงๆแล้วความยั่งยืนผมมองว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติด้วยครับว่าเราอยากจะ preserve สิ่งเหล่านี้ไว้ให้ลูกหลานเราได้เห็นอยากจะให้เขาเห็นความสวยงามหรือความหลากหลายทางชีวภาพนี้ซึ่งมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเกิดว่าตอนนี้เราไม่รีบรักษาเขาไว้